สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมมารับฟังนะครับสำหรับข่าวสั้นวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจโครงการเราชนะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับ ช่วยกดคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่ตามที่ลูกศรชี้นี้เลยนะครับ มุมขวาบนนี้เลยนะครับ ที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ จะได้เช็คสิทธิ์และเงื่อนไขและรับฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้ก็ได้มีตารางการจ่ายเงิน สามพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง เดือน รวมทั้งสิ้นเป็น เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็มีออกมาแล้วนะครับ รับเงินทุกศุกร์นะครับจำนวน หกร้อยถึงเจ็ดสิบห้า บาท ขอไปครับ หกร้อย บาทถึง เจ็ดร้อย บาทนะครับ รับเงินทุกศุกร์นะครับ ก็ห้ามพลาดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ ตามที่ลูกศรชี้นี้เลยนะครับ เช็คสิทธิ์ได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของตัวท่านเองนะครับ ห้ามพลาด โอเคครับ ก็ข่าวสั้นมาแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ